เราจะตีแบบฟังแค่เสียงก็พอ
เออฟังแค่เสียงพอได้ไหม เดี๋ยว เฮียกล้องอย่างชัดเลยอ่ะเฮียนี่กูมาทดสอบระบบเฉยๆนะนี่
<laughs> แล้วถ้า stream เกมสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
วันนี้
stream ยังนี่
stream อะไรตัวเนี้ยเนี่ย
เอ้ย
พวกกูแบบมาเยี่ยมโรงเรียนเนี่ยเออ
มันพาทัวร์โรงเรียนนะครับ
มาพาทัวร์โรงเรียนครับโดยที่ผอ.ด่าไหมครับ
ไม่รู้ดิ
กูว่าด่ากูว่า
เอา
แต่เราเล่นไม่เป็นไรถ้าเราไม่เปิดเผยตัว
ไม่มีใครรู้จักหรอก
เออไม่มีใครรู้จักหรอก ฉันเป็นใครฉันเป็นมนุษย์ธรรมดา
ทำเป็น
ฉันเป็นมนุษย์ธรรมดาเอ้ยเดี๋ยวมึงข้ามตรงนั้นไปเดี๋ยวมึงเดี๋ยวนี่หรอ เอ้ยแต่ว่ากูไม่ได้เปิดอันนั้นด้วยช่องแชทด้วยเออ
ไม่เอาโอ้โห ไหน
โรงเรียนขยะ
เออโรงเรียนขยะได้เลยนะโอ้
เราเล่น ขยะเต็มเลยครับ
รีวิวโรงเรียนนะ
รีวิวโรงเรียนครับไปบอกชื่อโรงเรียนดีกว่า
เรา
ฮะ
ต้องเป็นคนดีอะนี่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  นี่ เราเป็นคนดีอะ
โคตรกวนอ่ะไอ้เหี้ย จี้เอาไงวะ
ไม่รู้ดิ
สาว่ากูจะให้แบบอะไรช่องแชท
ใครดูบ้างวะ
ฮะ
ไม่มีใครดูเลย
ไม่มีกู stream ย้อนหลัง กู stream ย้อนหลังไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้
เป็นคนดีอะต้องเก็บขยะใช่ไหมทุกคน โอ้ย เกินไป
นี่แหละอยากกูจะไอ้นี่ไปบ้านเพื่อนแล้วกูก็ทำแบบนี้เดี๋ยว อะไรแบบเพื่อนกูมีขากล้องไงเออนั่นแหละได้ใส่ไม่พอไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยว หากล้องมันนี่ห้องภาษาไทย
ขากล้องที่ห้องภาษาไทยเหมือนไอ้นั่นที่พวกกูก่อนปิดเทอมไอ้เหี้ยเรียกแม่โดนหัวกูเดี๋ยว
โอ้ย
เนี่ย stream สดกูแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูน่าจะเอาขากล้องมานะ กูว่ากูถือด้วยมือกูว่ากูขี้คานอ่ะ
D B D B D ดอมดอมเย่เย่
เย็ดเย็ดกีบีดีบีโดโดเย็ด
ดอมดอมเย่ ไม่เข้า โอ้โห
เข้า ไอ้เหี้ย
ขยะโรงเรียน
ไฮโซปิงมาดูดยาเออนะ เออได้ เหี้ยปีนถือวะ มึงอยู่ห้องไหนวะไอ้มิน เฮียมินไอ้สัสอยู่ห้องไหนวะ โอ้ยเฮียอยู่ห้องนู้นนี่หว่าไอ้เป็ด อยู่ห้องนู้นนี่หว่าไม่บอกไปห้องน้ำมาเลยนี่ โอ้ยเฮียนึกว่าอยู่ไอ้นี่ เดี๋ยวกูจะลงยังไงเนี่ย เสร็จยังอ่ะ <laughs> โคตรเจ๋งอะมีแค่คนดูแค่หนึ่งคนเองวะงงไงวะ
เดี๋ยววะใครวะ
ไม่รู้
เฮ้ยใครวะ
ไม่มึงไม่ต้องบอกใครอะอาจจะเป็นคนในต่างประเทศก็ได้ อย่างเช่นพวก ไม่ใช่
อุ้ย
นี่พวกกูเดินมาตั้งแต่นู่นถึงนี่นะนี่ เดินมั่วมาเข้าห้องน้ำ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ย
บีบีดีบีดีดอมดอมเย่เย่
เฮ้ย ไอ้เหี้ยโทรศัพท์ตกเลย อันนี้ก็โรงเรียนปกติครับ
โรงเรียนปกติ live stream สดธรรมดา
live stream สดธรรมดาไม่ใช่ในเกมครับชีวิตจริง
ถ่าย vlog ถ่าย vlog
ถ่าย vlog ถ่ายตีนตัวเองตอนเดินไป
รีวิวโรงเรียนถ่าย รีวิวโรงเรียนตัวเองเนี่ย
นี่กูจะให้ช่องแชทกูเปิดดีไหมวะ
เปิดดิเปิดดิ
เปิดแล้วมะ เปิดมันไม่มีใครคอมเมนต์นะ <laughs> จะอ่านเบื่อ แล้วกูไอ้นี่เองวะ
ไปดูว่าอยากรู้จริงๆว่ะ
เป็น
ดอมดอมเย็ดเย็ดปะ
มึงใจมึงมึงจะเรียกไงก็ได้ ดอมดอมเย็ดเย็ดใจมึงเรียกไงก็ได้ กูว่าสาวว่ากูเดี๋ยวกูต้องไอ้นี่หละ
ดอมดอมเย็ดเย็ด
เย่เย่สกีบีด
ดอมดอม
ีดอบดอบเย่เย่เย่
ดอมดอมดอมเย็ดเย็ดทีวีดี ไม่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  ไม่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 
อะไรอะ
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้นะ
ทำไม นี่พ่อแม่กูยังไม่มารับทีกูว่ามันเงียบชิบหาย